โอ้โหอันเดิมเลย เป็นอันเดิมเลย อันเดิมเลย จะเป็นเหมือนเดิมกันหรือเปล่านะ แล้วผมจะอยู่แบบอุ้ยเมื่อกี้พุ่งได้ไวมาก
ทุกคน
เขาเป็นเหมือนเดิมเลย ใครเป็นคนสับไพ่เนี่ย ใครเป็นคนสับไพ่เราเหมือนเดิมเลย
คุณโนระคุณโนระ โดนนะโดนนะนี่
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว engineer เปล่า
Engineer หลอก เป็น engineer หลอกแน่ๆ แน่จริงลองฆ่าจริงลองฆ่าคุณโนราให้ดูหน่อย
ได้
อย่านะนี่กำลังนั่งอ่านอยู่เลยว่า role เราทำอะไรได้เนี่ย
เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นความลับให้
ได้เลย เรามาคุยกันในท่อกัน
คุยในท่อ
คุยในคุณคิโย บอกคนไหนเขาบอกคุยกันในท่อ
เราอยากจะพูดมากเลยรอบเมื่อกี้นี้เนี่ย
เราควรไปกดโหวตไหม
โหวตเลย
เก็บไว้ก่อนแล้วกันเราเก็บไว้ถือว่าเป็นข้อมูล
เอาเป็นว่าผมสงสัยคุณหนูแล้วไปแล้วบายเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ตายตั้งแต่
คุณคนนะคะ เมเดียนะเป็นเซเลบ
เป็นเซเลบเหรอ
ไม่เชื่อลองฆ่าดูดิ
อืม
ไม่เชื่อลองฆ่าดูดิ
เอาไม่ตก
เฮ้ยเขาขำอ่ะ
จูไว้จูไว้ จูไว้ ฮันแน่ อาจารย์เอตัวเอง
อาจารย์เอ นาเอ
จูน ขอจูนสัญญาณให้เสร็จก่อนได้หรือเปล่า
มีคนไม่เชื่อ
เมเดียนะเป็นเซเลบไม่เชื่อลองฆ่าดูดิ
ดีสินะการพูดความจริงแล้วก็โดนตอกย้ำ
คุณโนราตามที่แล้วคุณโนราผมไม่เชื่อคุณ report นะอายาไม่รู้อ่ะอายาไม่เชื่อใจคุณโนราแล้ว
เอาแหละ เฮ้ยอารมณ์ดี สวัสดีครับ อยู่ยาวใช่ไหมล่ะเลยอารมณ์ดี แต่อยู่ยาวก็ดูแปลกๆเหมือนกันนะ reset นานอ่ะ ผมเก็บความลับเก่งเอาไว้จริงๆแล้วนะ ดูตาเมื่อกี้ดิตาเมื่อกี้นี่ผมเลี้ยง ไว้เต็มไปหมดเลยนะ
เป็ด เลี้ยงเป็ดอะเราอะ
เฮ้ยผมเลี้ยงไว้เต็มไปหมดเฮ้ย
มีใคร
เนี่ยคนนี้ก็เป็ด
เลี้ยงผีเหรอเฮ้ยไม่ใช่อย่ามามั่ว
เฮ้ยมุดท่อได้อะ
รู้ได้ไงเดี๋ยวมุดให้ดูเอาเปล่า
มุดอะไร
มีใครที่สงสัยกันไหมคะ
คนที่สงสัยยังไม่มีเลยผมเดินไม่เจอใครเลย
ช่างซ่อมแน่ๆเลย
เหลือใครบ้างวะ เหลือใครบ้าง ถ้าเราพูดคนเดียวเหรอเนี่ย นี่บ้าเอ้ยนี่เราพูดคนเดียว
ยังไม่ทันได้สั่งพิซซ่า
อีกนิดนึงผมจะเดินถึง quest ละ
มีใครที่สงสัยกันไหมคะ
ผมจะไม่เจอคนที่สงสัยเลยแต่ถ้าคุณคิดว่ามั่นใจแล้วคุณจัดได้เลยนะเราไม่ได้เป็นเราบอกอยู่ เราเป็นแบบรอบที่แล้วเลย
เป็นไรอ่ะ
เป็นมักกะโรนีซอสไก่
อ้าว
จะเป็นซอสจะเป็นซอสห่าน
อายะเป็นหรือเปล่า
อายะเปล่าอายะทำ quest
อายะเป็นหรือเปล่า
ไม่ได้สังเกตใครเลยว่ะสงสัยต้องเปลี่ยนวิธีการ สวัสดี โอ้โหสวัสดี ทำ quest ที่นี่กันดีกว่าวันนี้ทำไงเนี่ย มากกว่า 9,000 It's over 9,000 เสียงลง
เอ๊ะ อะไรนะครับ
ไปไหม
ไปด้วย
เอ้ย
เชื่อ
เฮ้ย
อายะ
เฮ้ย
อายะเปล่าอายะทำ quest
เราเห็นอายะอยู่กับคุณหนูนะสุดท้ายอ่ะ
มือสังหาร
ไม่ใช่ก็คุณหนูลงท่ออายะก็วิ่งไงวิ่งหนี
ฆ่าและกินเนื้อได้
คุณหนูเป็นฆาตกร
กินศพได้
ก็คุณหนูบอกว่ามาดูนี่มาดูดีแล้วคุณหนูก็ลงท่อไปเลยอ่ะ หรือว่าคุณทิโยไปมะเนี่ยคุณทิโยสงสัย
อายะ ว่าอยู่บาย
คุณทิโยอยู่กับ
อายะนะทำไมต้องโหวตอายะอ่ะ ไม่ใช่อายะ ไม่ใช่เขานะ
อะไรกันครับเนี่ยเราต้องหาหนึ่งคนที่เชื่อใจได้ เราไปหาหนึ่งคนที่เชื่อใจได้ ต้องการหนึ่งคนที่เชื่อใจได้ ต้องการตามหาหนึ่งคน นั่นก็คือ ถ้าผมตายแล้วก็ คนคนนั้นก็คือคนที่ฆ่าฉัน อะไรนะ
ปาดหน่อย
เรามี quest แต่ว่า เราบอกไว้ก่อนว่าถ้าเราตายแล้วก็คนคนนั้นคือฆาตกร
ไม่เชื่อหรอกขอปาดก่อน
ปาดดีปาดมาดีปาด
เอาเลย เอาเลย
ไม่เอา
ที่มันเงียบเกินไปแล้วที่มันเงียบเกินไป มันเงียบเกินไปสงสัยนักสืบเยาวชนอย่างเรา จะต้องออกสืบ นักสืบอ่ะ โอ้โห อยู่อะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย
ใจหน่อยว่าช่วยว่าเป็นช่าง
นี่เขาเล่นกันแบบ ซีฟเลย รวมกลุ่มใหญ่ตลอดอันนี้ตีมดตีมด หมุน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  หมุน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 
ตายซะบุกี้
ป้า ทำไมเขาไปยืนกันตรงนั้นเต็มไปหมดเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เดินไปเมื่อกี้นี้
ตายซะบุกี้
ตายเลย
ได้
ยังส่งสัญญาณไม่เสร็จเลย
เป็นยิงเปล่า
เป็นไร
เป็นแคนาเดียนยิงเปล่า
ใช่ ในที่สุดก็มีคนตาย
คุณไนท์เหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
คุณไนท์อ่ะ
คุณไนท์คุณ
ไม่ใช่
ทั่วมากคุณมันฆาตกรทำไมคุณฆ่าคนได้ลงคอ
ใช่ผมฆ่าอายะเองคือผมแค้นจากตาที่แล้วผมก็เลยมาปาดตานี้
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ยใครโหวตฉัน
โอ้โหโหวตครบเลย
ถ้าเกิดไหนเป็นโดโดนะ
เดี๋ยวคุณตัวอะไรยังปัน
สวัสดีครับผมมานะผมเป็นช่างแอนในตำนานครับผม
ก็จะบอกว่า ถ้าผมตาย คนที่ report ก็คือคนร้าย
คนจริงๆเราอะรอเป็น mimic เลยคุณไนท์เขาฆ่าต่อหน้าเราเพราะว่าเขาเห็นเราชื่อแดง เราไปล่อซื้อก่อนนะ
เฮ้ยผมไปล่อดีกว่าไปล่อตะเข้ก่อนไปล่อตะเข้
คุณตามผมคุณก็เลยประโยชน์คุณค่าผมไม่ได้ผมมุดท่อ
คุณต้องทำตัวหน้าอร่อย
ผมจะทำตัวหน้าอร่อย
คุณ อยู่คนเดียว เราไปล่อซื้อก่อน
โยเห็นเจ้านัวเฉยๆ
ทำอะไรอ่ะ
ปักไข่
ปักไข่
ปโยเป็นคุณพ่อปโยเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อ
ปโยเป็นคุณพ่อ
คุณพ่อ
ปโยแค่เสร็จแล้ว
จะไปล่อตะเข้
ปโยจะตรวจผีให้ดู
ผมจะไปพีชีพ
ตอนนี้มี3ตัว
เมื่อผมตายคนนั้นคือคนที่ฆ่าผม ไปทางนี้ไม่ได้
แต่ว่าเราเหลือเรา2คนอ๋อ
เหลือ2คนอย่างนั้นเหรอ
เหลืออยู่2คน
มีคนตาย มีคนตายไม่พอมีคนโดนเหยียบศพด้วย
คุณเดียเทียคือสะใจมากแบบเหยียบศพคุณโนระ
แค้นส่วนตัว
มีประเด็น
มิลลี่โคตรสนใจแบบคุณพ่อได้ค่ะถ้าฆ่ามิลลี่ได้
คุณมาโยเป็นอะไรเหรอคะ
อ่ะ มาโยนนอกเรื่องนิดนึง ถ้าไม่ผีสามตัวตามมาโยอ่ะ
มาโยเป็นแม่ทรง
ไปไหนหรอ
อ๋อ
แม่ทรงมันเห็นผีด้วยเหรอ
มันเห็นผีทั้งแมปเลยค่ะ
เห็นผีด้วยเหรอ เฮ้ย
อ้าวเหรอ
อ้าว
เฮาโดนได้ยังไงกัน
ได้ไง
ไม่คือไม่เรียกโหวตมั่วหลับตากดแล้วมันโดน เฉยเลย
หรือว่ามัน
เฮ้ย จบนั่นไงเล่า แม่
เสีย คุณที่เสียเหยียบศพผมทำไมอ่ะ
ชนะแบบงงๆอ่ะทุกคน
คุยกันอย่างดี จบโดโดชนะ
ไม่ได้กดมั่วแบบ